วันที่สี่ของการเดินทางวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนคณะเราก็ไปชมสถานีรถไฟใต้ดินของกรุงมอสโกหรือเรียกว่ามอสโกเมโทร ที่นี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานีรถไฟใต้ดินแห่งเดียวในโลกที่มีศิลปะที่งดงามยิ่ง ซึ่งเริ่มสร้าง และเปิดใช้บริการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม คศหนึ่งเก้าสามห้า เป็นสายแรก และมีความยาวถึง สิบเอ็ด จุดหก กิโลเมตร ให้บริการผู้โดยสารประมาณวันละ สามแสน ห้าหมื่น คน ต่อมาได้มีการสร้างเพิ่มเติมจนปัจจุบันมีทั้งหมด สิบ สายและมีความยาวถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตร สายหลักก็คือสายรอบเมืองแล่นเป็นวงกลมส่วนสายอื่นๆทุกสายนั้นต้องแล่นมาตัดผ่านบริเวณนี้ รถไฟใต้ดินของรัสเซียนี้อยู่ลึกลงไปใต้ดินถึงสามระดับหรือสามชั้น แต่ละชั้นก็ลงบันไดเลื่อนประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร โดยประมาณรวมแล้วน่าจะลึกถึงประมาณเกือบร้อยเมตรนะบอกว่าแต่ก่อนนั้นใช้เป็นที่หลบภัยในการศึกสงครามด้วย
Я удивилась, тебя увидев в том конце аллеи. Я разлюбила тебя, и все же какой же ты красивый. Я изменилась, ты повзрослел и стал еще смелее. Ты приближался как герой немых и черно-белых фильмах, и сердце билось от того так сильно. Не верь мне больше, не верь мне больше, прекраснее, чем было, уже быть не может. Не верь мне больше, скрывая конверт, прости меня за мой ответ. И все-таки нет, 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 нет.
มือถึงแล้วนะครับผมห้านาทียัง
ในช่วงบ่ายวันนี้คณะเราก็มาชม Russian Circus หรือการแสดงละครสัตว์
ยังเอาวนอีกรอบ <laughs> ไม่ใช่ มาถึงแล้วถึงแล้วเจ้า
ส่วนมากก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวผู้ปกครองพ่อแม่เด็กๆมาชมละครสัตว์และการแสดงอื่นๆ
นะครับผมถ้ายังไงก็ข้างในไม่หนาวครับแต่ตอนที่เรายืนรถเนี่ยอาจจะหนาวถ้ายังไงเอาผ้าพันคอผ้าพันคออะไรไปหน่อยที่ท่านใส่อยู่กำลังดีเลยครับท่านนะกำลังสวยนะครับถ่ายรูป
สนุกสนานและได้รับความอบอุ่นอย่างยิ่ง
Уважаемые туристы, производитель кофе Дмитрий Елки Во время представления запрещено.
ที่นี่เขาห้ามถ่ายรูปและถ่ายภาพใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นเราก็ได้แอบเก็บภาพได้เล็กๆน้อยๆพอได้เห็นเป็นขวัญตา ไหนๆก็มาแล้วมีหรือที่จะไม่ แอบถ่ายเอาไว้
Тридцать, тридцать один, тридцать два.
Вы веселились, позабыв о грустном, чтобы нас унесло на волне карнавала. Приветствуйте, компания!
ภาษิตจีนบอกว่างานเลี้ยงย่อมมีการเลิกรา ฉะนั้นการแสดงละครสัตว์ก็จบสิ้นลง เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง